สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พี พี เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมในช่องบ่าวโตดเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโตดก็ สิมา ส่ง พระเนาะพี่น้องส่งแม่เพิ่นเนาะ ก็ถือว่าปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเนาะแม่
อืม
ตอนหน้าก็ปีหน้าก็
สงคือกัน
ส่งแต่แม่เพิ่นพี่น้องปีหน้าเดี๋ยวสิมาส่งทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นเนาะมื้อนี้ ปีนี้เนาะ
อืม อืม
อืม
เด้ออันนี้ก็เฮ็ดให้บ่โตดเพิ่นสิสมมาแม่เด้
มีเท่านี้บ่ดอกบ่มีดอกไม้บ่ดอกไม้หมดแล้วบ่
อันนี้แหละคันหา เด้คันหาพระคุณยังบ่ได้เฮ็ดขายผูกแขนผูก
มีบ่ผ้าผูกแขนบ่
ผูกให้โตเด้
เออ
นี่แหละ
เดี๋ยวให้แม่เพิ่นเฮ็ดผ้าผูกแขนให้นำพี่น้องบ่โตดก็เฮ็ดบ่อยากเป็นปานใดเนาะ เดี๋ยวสิมาส่งเพิ่นอันนี้เด้อพี่น้องของที่เราเตรียมก็มีน้ำขี้มิ้นเนาะ น้ำขี้มิ้นพี่น้องเอ้ย แล้วก็ ขันห้าเนาะ ดอกไม้ห้าคู่พี่น้อง สองสามสี่ห้าเทียนก็ห้าคู่พอดีพี่น้อง ก็มีเงินใส่นำเนาะ มีเงินใส่ ให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย มีเท่านี้แหละ ใบไม้ใบเดียว ใบพัน เตรียมสถานที่มา
อ๋อมันจะมาแม่แม่แม่สิผูกแขนให้ได้อีหล่ะได้
ตักที่สมไม้แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
บักอ้วนก็บ่เห็นหาจักอยู่ไส
อยู่กับซูชิ
ยังอ่ะในไรเจ๊นี่
อ้าวอันนี้ก็ขอสมบัติสมมาเพิ่นเด้อสิขอบุญขอคุณนำเพิ่น
ก็ ขอสมมาแม่เป็นกับพ่อไปแล้วพี่น้องเอ้ยก็บ่เคยจักเทื่อเนาะกับพ่อเพิ่นแต่แม่เพิ่นก็สมมาอยู่ปีกายนี่ อ่ะให้เจ้าได้ถือหน่อยขอบคุณครับ ตื่นๆหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
อ้าว โอ้มึงโกรธก็เอากู
พี่พ่อก่อนบ่
โอ้
เอาพี่พ่อก่อนนะ
ย
เอาโหก่อน
เอา
เฮ็ดไปเฮ็ดแล้วนะกูเลยบ่ได้
โอ้ยเอาอยู่ในปากการที่ยำแถวเลย
เอา
นี่ก็จะเขตแล้ว
โอ้ย อุกอ่างน้ำมันเด็ก
ลูกประคามาสนั่น
อืม
ไป
โอ้
อยู่ดีมีแห้งเอาเอา
อยู่ดีมีแห้งเด้อให้ลูกหาเงินหาคำไก่ขึ้นก็เกิน
ให้ประสบความสำเร็จเป็นจังไดก็ให้ได้อย่างนั้นเอาปีใหม่ฟ้าใหม่
อ่า อ่าหดนั่นนี่น้ำเลยเนาะ
ปีใหม่ แนวมาแล้วว้าว
อ่า
สุขกายสบายใจแล้วมา
มาได้ไหมไอ้ปุย
มาปุ้ยมาหดยาเร็วๆมามาเร็วๆมา
มาพี่นั่งมาพี่ นั่งมานั่งพี่ ไปขเมมา มาได้ไปเขาตลาดขเมได้แรง
อ่า
อืม
หดนี่แหละมานี่เนาะ
อีเอาเกิบฮะเกิบ เอาออกเกิบฮะเอ
โหดหญ้าปุยไปนั่งนั่นน้ำหญ้าบาดนี่
อ
มาหดยาเร็วๆมาหดดิ
โหดหญ้าเอา
เออมาหดหน้าไว้เห็น
อ่ะ
ลงหญ้าเอา
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
โอ้ โธ่น้ำจะไฟใหม่
ดีมีแห้งบ่
อยู่ดี
อยู่ดี
สุข
มีแรง
มีแห้งแล้วปีเก่าผ่านไปปีใหม่ผ่านมา
สิ่งใดที่เคยเฮ็ดเคยว่าก็อันนั้นเนาะขอให้เพิ่นอภัยให้
เออ เออขอผิดกรรมให้การผิดโทษก็ผิดการใด
อ่า อ่าเอาปุ้ยเอาหดหญ้าเร็วๆเอา
มาเลยมาเลยนั่งลง นั่งลงกัน
หดหญ้าหดปูเร็ว
มาหดหญ้านี่ นั่งลงลูกเอออ้าวนั่งปุ๋ยก็อยู่ดีมีแห้งแล้วบาทนี้ฮะ
นั่งลงเออ อ่าหดอีกหดอีก
หดอีกล่ะ
อ่า
เออโอ้ยหดติดกรรมให้ลูก
เจ้าบ่ได้หดให้เฮาเลยเนาะเจ้าหดบ่เจ้ากะ
หักเก็บ หดบอกหดไปเลยเนาะ
บ่ได้หดบ่
ตบตบหัวให้ก็ได้แล้ว
หดหัวเด้อ
อ่ะหดเจ้หดรถนะ
อ่าสุขกายสบายใจเด้อมันนี่มีขัดของอะไรก็มองใจก็ให้มันไปนะปีเก่าปีใหม่ผ่านมาแล้วเดี๋ยวนี้
สาธุ
สุขกายสบายใจเด้อลูกเอ้ยอะ
โอ้มัน
หาเงินหาคำก็ให้ได้ได้บาทนี่ได้
อ่า
เพียงเพียง พอ
เอาแล้วเนาะพูดไปนี่ยาไว้ได้
ไม่ละ เด้อนางปุ๋ยเอ้ยเข้าแทบไข่นะ เด้อ
ไปมาป้อนไปดำมาบัว
นางเอ้ยไปนำหมกอ้วนมาเลยก็ลูกหละเด้อคุณเด้อ คำคำคำคุณเออฮะ
จักแล้ว พูดเพิ่น
เด้
วิ่ง
ปีใหม่ปีใหม่
ต้องวิ่งต้องวิ่ง
อ่า
อืมเอาแม่
เอาช่างเด่นผมมาบ่
มาแม่สั่งเด่นมา
มาแล้วแม่มาหดอ่ะ
จักนั่นแหละแล้วเบิด
อ้าว
มามา
แล้วเบิดแล้วก็ยาแล้ว
คุณน่ะก็พอดี
มาเนี่ยมันนั่งยังเรือลายอยู่
ก็มาลูกน้ำเรืออะไรเอ้า
อ่ะเพิ่นยังไม่ได้ผูกแขนให้ได้ยังไงเนาะต้องผูกแขนนี่เดี๋ยว
นางแล้ว
ดีมีแห้งด้วย
อืมอ้าสุขกายสบายใจได้หาเงินหาคำก็ให้ได้ได้เฮ้ยถือเลขถือหวยแน่
อ่า นั่งนั่งนั่ง
เอาไปได้ก็บอกใกล้
เอาจิปุย
ฮดลูกคนไหนได้เออนี่
อยู่ดีมีแห้ง
โอ้ยจะดีไม่แห้งลูกละ
ดอกกระโต
อ่ะเดี๋ยวมีสี่เส้นเนี่ยเราอะไร
หาเงินหาทองให้ได้
ที่เซ็นกระผูกแน่นี่
เราหมัดเนี่ยนะ
ผูกไหม
มีคนมีสายบ่
มาได้ไหม
ให้กวาดนี้ให้กวาดนี้ดีกวาดเข่ากวาดเจ้ามาโฮมเด้
มีสี่เส้นเนี่ยเราหมัด
อ มื่อนี้เป็นวันดีวันประเสริฐเลิศล้ำได้นอนรับให้ได้เงินหมื่นนอน
เราได้หมัดให้เอา บอกแล้วเราได้หมัดให้ลูกเนาะ
ไปมันก็คือกันนั่นแหละ
ตื่นได้เงินแสนได้บาทนี้
มา
เบนมือได้แก้วมณีโพดโตดจะมาพานมานอย่ามาเบียดให้มีแต่สุขกายสบายใจให้มีอายุมั่นขวัญยืนลอยเอ็ดเจ็ดพรรษาพุ่นเด้อมันยืนมันยืน
บอกเราหมัดให้ลูกเลย มาแม่เราหมัด อืม
นางปุยบัดนี้
เอาพี่พ่อพูดไป
อืมกับผู้นั้นแหละพอดีสี่เซนลงเลย
บอก
ดีมีแห้งเอาตอน
ผูกเอามัน อีกละจับเงินเด้อ
จับเอาคันนะปุ้ย
จับก่อนจับก่อนลูกจับจับเงิน
อ่า
ให้กวาดนี้ให้กวาดนี้ดีกวาดเข่าขวัญเจ้ามาโฮมเด้อนางปุ๋ยเด้ออย่าให้อย่าห้องได้บาทนี้ได้เป็นคนหูผู้ดีได้มาอยู่น้ำยายาผูกเอาเข้าเอาขวัญเจ้ามาแล้ว
อืม อ่า
มื้อนี้เจ้าคนดีมันยื
เอา
นั่งลงนั่งลง
นมันยืน
ยืนนี่
ยืนดิ เป็นทหารเลยเนาะ
สองสามเลยดิ
อ่า
มาเบื้องหนึ่งอีกบ่
ให้ผูกไว้
ใช้หมออ้วนบ่ลืมไปดำ
ผูกให้บ่
เด้อ
มา
ป้าอ้วนดีกว่า
อ่าผูกให้ลูกใช่ไหม
ยาละจอย
ยามาจึงเอา
ไปนั่นบุรีผู้จบผู้งามมันเก่าไปในปีเก่า
เปลี่ยนไป
เอาแต่ปีใหม่ปีใหม่เลย
อ้าวแล้วตัวเร็ว
เออ มามาเบิดให้กวาดนี้ให้กวาดนี้ดีกวาดเข่าดีกวาดเข่าขวัญเจ้ามาโฮมเด้อเด่นเลยได้อยู่ในเฮือนในตันเป็นประมุข
ยังยังได้เดียวบ่
โอ้ยถึงเลขสามโตพี่น้อง
ให้เอื้อยให้น้องได้นอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนได้บาทนี้ได้เบนมือให้ได้แก้วมันนี่โซดโซดอย่ามาพานมันอย่ามาเบียดคนเบียดกับคนตายผีเบียดกับให้ผีตายให้มีอายุมั่นขวัญยืนร้อยเอ็ดเจ็ดภาษาพุทธมันยืนมันยืน
อ่า
โอ้คุณพ่อได้เงินหลายเว้ย
แล้วเด้อพี่น้องวันนี้เนาะ
<laughs> คุณพ่อจะจับ
แรกถือบ่ถือเนาะพี่น้องก็เฮ็ดตามประเพณีพี่น้อง
เออ ในได้กระแนวเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอฟ
อ่า
ซี ถูกถูกคนเนาะปีเก่าผ่านไปปีใหม่ผ่านมาเนาะ
ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งพี่น้อง
ขอให้มีโชคมีลาภเด้ออยู่ทั้งไกลทั้งไกลก็ได้พี่น้องเอ้ยมันยืนมันยืน
อืม อ่าวันนี้ อ่าพี่น้องวันนี้บ่าวโตดก็ว่าสิไปเฮือนพ่อวันที่เอ็ดเนาะ ไปเล่นในเฮือนแม่น้อยพี่น้องเพิ่น ว่าชวนอยู่ว่าให้ไปเล่นเนาะพี่น้องไปเล่นนำกันปีหมอกปีใหม่เนาะมีครั้งหนึ่งพี่น้อง ก็ติดตามไปติดตามรับชมนำกันอยู่พุ่นเลยเนาะอ่าพี่น้องตอนนี้ก็เดินทางมาฮอด เพื่อนแม่น้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาดิ้นนำกันนั่นแหละพี่น้องปีหมอกปีใหม่เนาะครั้งหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง มาภาพไปนะทักทายหน่อยมาภาพ
สวัสดีพี่น้องสวัสดีปีใหม่
อ่ากัน กันนานเนาะ
ฮ้อนแห้งขนาด
อ๋อวัน ปีใหม่พี่น้องเอ้ย <laughs> กินอยู่เพื่อนแม่น้อยเนาะ อ๋อวัน
สบายดีสบายดี
<laughs> กินมะม่วง
บักม่วงแล้วบักม่วงแล้วพี่น้องเด้อ
กินมะม่วงตอนรับปีใหม่
มันฮ้อนหลายพี่น้องเลย
ฮ้อน
ฮ้อนขนาดฮ้อนขนาด
นางเล่น ใกล้แคมทางพี่น้องเอ้ย นางเล่นแถวนี้เนาะ ฮ้อนแห้งพี่น้องมื้อนี้ เบ็ดเพิ่นพี่น้องเอ้ย ต่อต่อสายยางออกมาเนาะสิรดน้ำ
สวัสดีจ้าป้าลุง
อ่าน้องลุงสิรดน้ำบ่น้องลุง แล้วนี่สิไว้รดผู้บ่าวน้อยบ่นี่
พระเจ้า
รดรดอ้ายบ่
เจ้าแล้วสิเปีย
อ่าก็
พระเจ้าเปีย
ไว้แถวแคมทางพี่น้องเอ้ยเพื่อแขกคนผ่านไปผ่านมาเนาะได้รด